สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม ฮอตนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนเล่น โอเค เราก็เดินไปเดินมา เดินอีก แล้วก็เดินอีก โอเค แล้วเราก็เอาตัวใหญ่มา
พูดเสียงดังดิพูดเสียงดังหน่อยเดี๋ยวเสียงมันเข้า
โอเค แล้วก็ ขึ้นมาอย่างนี้ โอ้ เขาเอาตัวนี้มาเฉย เอ๊ะ แล้วมันจะไปยังไงเนี่ย โอ้โห ยากไหมอ่ะ ต้องลองเริ่มต้นใหม่ดีไหม ได้ละ โอเค โอเค มันกินตัวเราเป็นหนึ่งตัว เฮ้ย ตัวนั้น โอ้โห มันมาก โอ้โห เอาตัวนี้ออกมาก่อน ป้องกันไว้ แล้วก็เอาตัวนี้ออกมา คู่กับตัวนี้ แล้วก็เอารัวหนึ่ง มาชนกับ โอเค โอเค เราก็เหยียบมันไป แล้วกัน แล้วก็ ตัวนั้นมาเหรอ ตัวประสาทออกไม่ได้ เราต้องเอาตัวนี้ไปก่อน แล้วก็เมื่อวันเอาตัวม้ามา เอาตัวนี้เก็บดีไหม โอเค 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 วิ่งไปเลย เอ้า กดผิด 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 โอเค เหยียบ
ถ้าไม่มีโฆษณาก็เอามาพ่อเดี๋ยวพ่อจะทำให้
มันไปเลย แล้วก็เหยียบมันไปอีก แล้วก็ไอ้นี่ไป แล้วก็เอาตัวใหญ่ออกมา แล้วก็ โอ้ มันขึ้นไปอีกแล้ว โอ้ เอาไปตรงนี้ก่อน เรา โอเค เหยียบมันไปเลย แล้วก็ รออีก ไปตรงไหนดี ตรงนั้นเลยแล้วกัน เว้ ไม่ได้แฮะ โอเค แล้วเราก็จะเอาอีกตัวหนึ่ง มาวางไว้ตรงไหนดีเนาะตัวหนึ่ง เอา สงสัยต้องเอาตัวใหญ่ออกก่อนหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ โอเค โอเค ขยับไม่ได้สักตัว เฮ้ย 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 มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมัน ขยับไม่ได้ อ้าว อย่างเงี้ยเหรอ เริ่มต้นใหม่ โฆษณา อีกแล้ว โฆษณา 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 โฆษณาอีกแล้ว
ไม่เป็นไรหนูพอโฆษณาหนูไม่ต้องพูดหนูพูดต่อเลย
โอเค แล้วก็ นี่ แล้วก็เลื่อนไปใหม่ เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ โอเค ไปต่อเรื่อยๆ ไป มันอาจจะมีโฆษณานิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร โอเคมันปล่อยมาแล้ว ตัวนี้ออกไม่ได้เอาตัวนี้ออกไปก่อน แล้วก็ เอาอันนี้โอเคขึ้นมาโอ้โหโดนเขาเหยียบเฉยเลย โอเคเหยียบตัวนี้ไป มาตรงนี้เหรอ โอเค เฮ้ยเอาตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ ไม่เอาไม่ออกไม่ได้เลยตัวใหญ่อะ อ้าวอีกแล้วเหรอ เริ่มต้นใหม่ดีกว่า มันจะดีกว่านะเริ่มต้นใหม่โอ้โหโฆษณาเห็นเต็มเต็มตาโอ้โห มาอีกแล้วโฆษณา ไม่เป็นไรโฆษณาจะเยอะนิดนึง โอเค แล้วเราก็ขึ้นไป แล้วก็มาตรงนี้ เอาเครื่องซักออกมาก่อนแล้วกัน โอ้ยทักทั้งนี้ มันเอามาออกมาแล้วก็เอาออกมาด้วย แล้วก็เอามาเราไปเหยียบ โอเคโอเคอาจจะสะดุดนิดนึง แต่ก็ดูไปเถอะ โอ้โหมาเราโดนเหยียบตายไปแล้ว โอเคแล้วก็เอาตัวประสาทออกมา แล้วก็ไอ้นี่มันสลับกันอีกแล้วโอเคเราเลี้ยว โอ้โหมันเหยียบเราขี้แบนเลย โอเคเอาตัวนี้ออกมาก่อน โอเค โอเคโอเค โอเค โอเค ไอ้ยันนิ่งนิดนึง โอเคโอเครอเดี๋ยวรอเดี๋ยว โอเคเอาตัวนี้ขึ้นมา โอ้โหมันมาอีกแล้ว อุ้ย ไม่น่าเอาไปเลย โอ้มันเหยียบตัวเราแบนโอเคเอาเหยียบคืน โอเค โอเค โอเคโอเค แล้วก็ โอเคเอาตัวนี้ไปเหยียบตรงนั้นเลยดีกว่า โอเค โอเคเหยียบตรงนี้ โอ้ยมันมาเหยียบเราทีเดียวขี้แบนเลย ฮู้ฮู้ฮู้ 2.0 โอเคโอเค โอเคเราก็เหยียบมันไป yes แล้วก็มาตรงนี้ เว้ย ทำไมอ่ะ โอ้ยมันเหยียบโอ้โห เอาตัวอย่างมาก่อน แล้วก็ออกมาอย่างนี้แล้วก็โอ้ยมันเอาตัวประสาทออกมาโอเคเราก็เอา ตัวประสาทออกมาด้วย โอ้โหตัวประสาทมันเหยียบไปทีเดียวตายเลย จริงเหรอเนี่ย โอเค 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 โอเคเหยียบม้าไปก่อน โอเค แล้วก็ตัวไหนดี ตัวนี้แล้วกัน จับมันไปเลย แล้วก็ไปต่อเรื่อยๆผมว่าจะต้องใช้ตัวช่วยโฆษณาหน่อยก็ได้ เดี๋ยวเอาตัวหนึ่งออกไปก่อน โอเค เหยียบมันไป เหยียบมันไป แล้วก็เหยียบมันอีก อีก โอเค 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 เดี๋ยวมา โอเค โอเค แล้วเราก็ เหยียบมันไปเลย จัดไป โอเค เหยียบมัน โอ้โห เหยียบพื้นเฉยเลย เฮ้ย ตายไหมเนี่ย โอ้โห เราจะตายอยู่แล้ว จริงเหรอเนี่ย ไม่น่าตายหรอกมั้ง อ๋อ รอเดี๋ยว รอเดี๋ยว ตรงไป โอเค ลงแล้วเหรอ มาตรงนี้ โอเค แล้วเราจะออกยังไงเนี่ยตัวนั้น เอ้า โอเค โอเค เอาตัวใหญ่เลื่อนมาก่อน เหยียบไปเถอะ โอเค เหยียบ โอเค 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 ไป ไป ไปอีก ตัวใหญ่ออกมา เลี้ยว แล้วก็ออกมาอีก แล้วก็นี่ แล้วก็ตรงนี้ดีไหม เอาตรงนี้แล้วกัน อุ้ย ตามติดชีวิตไอ้เจ้าตัวประสาท โอเค มาใกล้ๆตรงนี้เลย โอเค โอเค ไม่ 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 ตัวนี้เลื่อนไปข้างหน้าก่อนแล้วกัน โอเค ได้จังหวะพอดี เหยียบถั่วหมาไปเลย เหยียบตัวนี้ไปอีกด้วย แล้วก็เอาตัวประสาทตัวนี้แล้วกัน แล้วก็ โอเค เอาตัวใหญ่เลื่อนมาอีก โอ้โห มันหนีได้เก่งมากเลย โอ้โอเค เหยียบมันไปเลย แล้วเราก็เว้ยไปช่วยก่อน จะดีไหมเนี่ย หวังว่าจะไม่โดนเขาเหยียบนะ โอเค โอเค ไปต่อ ไปต่อเลย ไปต่อ ไปต่อ ไปต่ออีกนิดนึง นิดนึง โอเคแล้วเราก็ตรงนี้ โห เกมนี้อาจจะมีโฆษณาเยอะนิดนึง แต่ทนดูไปก่อน โอเคโอเค โอ้ยยากจังเลยโอเคต่อไปต่อไป ต่ออีก ไปไปไป เราเข้าสู่ เริ่มจะปะทะกับตัวใหญ่อยู่แล้ว โอเค โอเค มามามา มา มา โอเคมาต่ออีกอีกอีกโอเคโอเค เลี้ยวอีก โอเคเลี้ยวไปทางนั้น โอ้โหไม่เอา โอเคโอเคยังไม่เสร็จ โอเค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 เหยียบมันไปเลย โอเคแล้วก็ เหยียบมัน
ไหนเสร็จหรือยังมาดูซิว่าออกมาเป็นยังไงผลงาน
ยังไม่เสร็จ โอเคแล้วก็เหยียบ มันได้ยังเนี่ย โอเค แล้วก็ ขึ้นไปอีก โอเคลงมาอีก แล้วเราก็ โอเคเอาตัวนี้ขึ้นก่อน โอเคแล้วก็ เลื่อนลงมานิดนึง ลงมาอีก เฮ้ยไม่ไหวแล้วดูโฆษณาเลยดีกว่า โอเคโฆษณา30 วิ รอเดี๋ยว รอแป๊บนึง โฆษณา ยังไม่จบ13 วิ12 วิ ไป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  โอเค โอเค กดไปเลย ให้ตัวช่วย โอเคเราเอาตัวนี้ไป เนี่ย ให้ตัวช่วย แล้วก็ขึ้นมา ใช้ตัวช่วยโอเคแล้วก็อย่างนี้ ใช้ตัวช่วย โอเคเลี้ยวมา
ชุมชนอยู่แค่นั้นแหละตรงนั้นแหละ
ใช้ก่อนตัวช่วย โอเค ขึ้นมา แล้วก็ เลืมใช้ตัวช่วยก่อน เอาตัวใหญ่เลื่อนมา แล้วก็ โอเคใช้ตัวช่วยเอาตัวประสาทตัวนี้แล้วกัน โอเค ไปอยู่ตรงนี้โอ้โหโดนเขาเหยียบ ดูโฆษณา โอเคเริ่มแป๊บนึง ยังไม่เสร็จ
ไม่ใช่ไป อาหารปลาปะ
รออัดคลิปให้ได้ก่อน
อ่านเสร็จมาตั้ง10แค่10 นาทีทำไมนานนะวะ
เอ้า13 นาทีเนาะโอเค แล้วก็โอ้ไม่เหลือสักตัวโอเคเริ่มตรงนี้ใหม่ ใช้ตัวช่วยโอเคบินมาอย่างนี้ แล้วก็ ตรงนี้ แล้วก็อ้อก้อนเพชรก้อนเพชร โอเคแล้วก็เลื่อนมาอย่างนี้ แล้วก็ โอเค แล้วก็ โอเคโอเคแล้วก็ ลงมาลงมา แล้วก็ yes ชนะแล้ว ย่าว้าวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า